สวัสดีทุกคน ช่องของเราวันนี้เนี่ยจะมาเฉลยนะ สินเชื่อออนไลน์เจ้าไหนอนุมัติง่ายได้เงินไวจริง ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนเนี่ยก็กำลังตามหา เคยไหมล่ะ เร่งใช้เงินแต่โดนปฏิเสธ กู้อะไรไปแล้วก็โดนเช็คเยอะขั้นตอนเยอะโอกาสผ่านช้า ถ้าในคลิปนี้เนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเลยนะ ว่าสินเชื่อไหนผ่านไว มีชื่อเสียงเงื่อนไขโปร่งใส คุณจะได้มีตัวเลือกเอาไว้ใช้จริง ถึงตอนนี้ถ้าคุณกำลังมองหาทางออกการเงินแบบรวดเร็วแล้วก็กดติดตามไว้ก่อนเลยนะ แล้วจะพาไปไล่ทีละเจ้าให้เห็นภาพชัดๆ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง Tanoilanyai channel นะครับ ก่อนที่เราจะลุยแต่ละเจ้า ทีนี้อยากจะให้คุณเข้าใจกรอบก่อนนะทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกสินเชื่อออนไลน์ ข้อแรกคือสะดวกออนไลน์เต็มรูปแบบเลยนะ ไม่ต้องเดินทางไปธนาคารไม่ต้องรอคิว สอง ตรวจเครดิตแบบเรียลไทม์คือระบบดิจิทัลเนี่ยมันช่วยประเมินข้อมูลได้เร็ว สาม เงื่อนไขก็ไม่ซับซ้อนนะ บางรายเนี่ยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และ สี่ การแข่งขันสูง Non-Bank แล้วก็แอปดิจิทัลหลายเจ้าเนี่ยปรับดอกเบี้ยเงื่อนไขมาดึงลูกค้า และครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยหลายธนาคารพาณิชย์นะบริษัทไฟแนนซ์หรือว่า Non-Bank แล้วก็แอปสินเชื่อดิจิทัลต่างก็แข่งขันกันนะทำให้ขั้นตอนเร็วขึ้นเงื่อนไขก็โปร่งใสขึ้น และตัวนี้คุณไม่ควรมองข้ามนะ เพราะว่าเน้นทั้งความเร็วความโปร่งใส แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะทีละเจ้าเนี่ยว่าใครเป็นใคร มีข้อควรรู้อยู่ สองสาม ข้อนะ ที่อยากจะแนะนำให้คุณเนี่ยเตรียมตัวไว้ก่อนการกดสมัคร เอาละมาถึงช่วงที่หลายคนรอนะ สินเชื่อออนไลน์อนุมัติง่ายที่ควรรู้จัก แบ่งให้ออกเป็น สาม ประเภทแล้วกันนะ เป็นธนาคารเป็น Non-Bank เป็นดิจิทัล ธนาคารพาณิชย์รายใหญ่นะ อย่างเช่นธนาคารกรุงศรีกสิกรไทยไทยพาณิชย์ ตอนนี้หลายธนาคารก็เปิดให้สมัครออนไลน์ และถ้าคุณมีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารนั้นเนี่ยยิ่งเพิ่มโอกาสผ่านง่าย ซึ่งจุดเด่นก็คือน่าเชื่อถือนะ สินเชื่อเป็นแบบระยะยาว ดอกเบี้ยก็อาจจะถูกกว่าพวก Non-Bank ซะอีก แต่ว่าขั้นตอนการตรวจเอกสารเนี่ยอาจจะเข้มงวดกว่านะ บางทีอาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการ ต่อมาบริษัทไฟแนนซ์หรือ Non-Bank ในคลิปนี้ขอนำเสนอเป็น Money Hub นะ จะบอกว่า Non-Bank หลายเจ้าตอนนี้เนี่ยเสนอดอกเบี้ยเริ่มต่ำนะ บางรายเนี่ยน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้วงเงินสูงด้วยนะถึง ห้า เท่าของรายได้ และจุดขายก็คืออนุมัติได้เร็วใน หนึ่งถึงสาม วันทำการ จุดเด่นคือเงื่อนไขยืดหยุ่นนะ ตรวจสอบน้อยกว่า เพียงแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะสูงกว่านะ ถ้าเครดิตไม่ดีแล้วบางเจ้านะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมแอบแฝงอีกด้วย และสุดท้ายนะ สินเชื่อดิจิทัล หรือพวกแอปพลิเคชัน อย่างที่พูดถึงอยู่ในคลิปนี้เนี่ยก็คือ Money Hub นะ เป็นบริการสินเชื่อออนไลน์ที่เน้นความเร็ว ความง่าย และความโปร่งใส ซึ่งสามารถสมัครผ่านแอปมือถือได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เลือกเงื่อนไขวงเงินใช้ได้ทันที ระบบเนี่ยก็มีประเมินเครดิตแบบอัตโนมัตินะ เพียงแต่ว่าอยากให้คุณระวังนะ จะต้องตรวจสอบเลยนะว่าดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายแอบแฝงหรือว่าเงื่อนไขเนี่ยผิดปกติหรือไม่ ทีนี้มาลงลึก Money Hub กันก่อนนะ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยแนะนำให้เป็นตัวเลือกซึ่งไม่ควรมองข้าม จุดเด่นคือมันโปร่งใสนั่นแหละ เลือกระยะเวลาในการผ่อนได้นะ มีทีมบริการช่วยตอบคำถาม ผู้ใช้อย่างคุณเนี่ยก็สามารถเลือกวงเงินแล้วก็เงื่อนไขให้ตรงกับความต้องการ โทรศัพท์ช่องทางไลน์เว็บไซต์ของ Money Hub เนี่ยก็พร้อมในการให้บริการติดต่อสอบถาม และถ้าเราเป็นคุณนะ ถ้าคุณเครดิตดีแล้วก็อยากจะได้เงื่อนไขดอกเบี้ยดีๆ แล้วก็แนะนำให้เริ่มจากธนาคาร แต่ถ้าคุณเนี่ยต้องการเงินด่วนจริงๆ ไม่อยากรอหรือว่าไม่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารใด Non-Bank หรือแอปดิจิทัลอย่าง Money Hub เนี่ยก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะ แต่ก็ต้องเน้นย้ำอีกที ต้องอ่านเงื่อนไขให้ดี อย่ากดผ่านโดยไม่เข้าใจ ก่อนที่จะปล่อยให้คุณเนี่ยไปกดสมัครก็จะมีเคล็ดลับข้อสังเกตที่อยากให้คุณจำไว้นะ ข้อแรกเคลียร์หนี้เก่า ถ้าคุณมีบัตรเครดิตหรือสินเชื่อเดิม จ่ายให้ตรงเวลานะ เพื่อเครดิตบูโรของคุณจะได้ clean ข้อสอง แสดงรายได้ชัดเจน เอกสารสลิปเงินเดือนหรือรายได้เสริมที่พิสูจน์ได้ ข้อสาม เลือกวงเงินพอดีตัวนะ ขอกู้เกินตัวเนี่ยก็อาจจะโดนปฏิเสธ ข้อสี่ อ่านสัญญาอัตราดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียมแฝงให้ละเอียดด้วยนะ อย่ากดผ่านโดยไม่อ่าน และข้อสุดท้าย ตรวจเครดิตบูโรล่วงหน้านะ ถ้าคุณมีประวัติดี โอกาสอนุมัติก็จะสูง และที่สำคัญอย่าลืมว่า ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะผ่าน ถ้าคุณโดนปฏิเสธก็อย่าเพิ่งท้อนะ ลองพิจารณาปรับปรุงเครดิต หรือไม่ก็หาสินเชื่อที่ยืดหยุ่นกว่านี้ โอเคนะ นี่คือสินเชื่อออนไลน์ที่น่ารู้จักในครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบห้า ธนาคาร Non-Bank แอปดิจิทัล และที่อยากจะยกให้เป็นตัวเลือกโดดเด่นเนี่ยก็คือ Money Hub นะ โดยจุดเด่นเรื่องความโปร่งใสและความเร็ว
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ